สวัสดีครับผมสอปินแก้วครับ ก็ พบกันใน คอร์สออนไลน์จินตคีตา : ภาษาดนตรีสากล ในส่วนแยกของภาษาดนตรีสากลวันละคำวันที่2นะครับ เสียงดนตรีสากลนั้นมีอยู่7+1 ลำดับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1นะครับมีอยู่เท่านี้แหละ แล้วก็เอาไปสลับไปสลับมาให้เกิดเป็นทำนองเพลงนี้นั้นโน้นนั้น นะครับ เพลงต่างๆนานานะครับ เช่นเพลง ดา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  ดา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  ดา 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 ดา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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้เอา ประโยคแรกกับประโยคท้ายของเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดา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  ดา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  เสียงที่เราได้ยินนะจากสองวรรคนี้นะครับวรรคแรกดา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 วรรคสองดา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  เนี่ยก็คือเสียงที่มาจากลำดับที่1 2 3 4 5และ5 4 3 2 1เพลงนี้เพลงไทยสมัยก่อนมีเยอะแยะเลยนะครับ ครับ ทีนี้ เจ้าเสียงทั้ง5เสียงเนี่ยนะครับสลับไปสลับมา1ไป5 5ไป1ดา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  ดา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 เนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไปอยู่ในแถวโด แถวโดก็มีสมาชิก7ตัวโดเรมีฟาซอลลาทีแล้วก็เอาโดไปปิดท้ายเป็นโดนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอลฟามีเรโด ซึ่งแถวนี้เอาไปกระจายเป็นคีย์ได้3คีย์เลยนะครับเป็นคีย์ C คีย์ C sharp และก็คีย์ C flat นะครับแต่เวลาขานผันเสียงยังไงก็โดเรมีฟาซอลลาทีโดโดโดทีลาซอลฟามีเรโดอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเสียงจากเพลงตัวอย่างวันนี้1ถึง5 5ถึง1นะครับดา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 ก็จะได้แก่ตัวโน้ตโดเรมีฟาซอนซอนฟามีเรโดนะครับ เสียง1ถึง5 5ถึง1เนี่ยว่าอยู่ในแถวซอน แถวซอนก็มี ตัวโน้ตซอนลาทีโดเรมีฟาซอนนะครับถ้าไปอยู่ในคีย์ก็ได้2คีย์คือคีย์ G กับคีย์ G flat นะครับ เสียง5เสียงนี้ถ้า <coughs> นะครับดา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 พออยู่ในคีย์ G ก็ได้ซอนลาทีโดเรเลโดทีลาซอนนะครับ ถ้าไปอยู่ในคีย์ เล นะครับเลในแถวเลในแถวเลแถวเลมีฟาซอนลาทีโดเลนะครับ แถวนี้จะมี2คีย์ด้วยกันคือ D คีย์ D กับคีย์ D flat ครับ เสียง5เสียงที่ว่านี้ก็จะได้แก่ ชื่อตัวโน้ตเลมีฟาซอนลาลาซอนฟามีเล นะครับ ถ้าไปอยู่ในแถวลา ลาทีโดเลมีฟาซอนเอาลาไปปิดท้ายนะครับ ก็ลาทีโดเลมีฟาซอนลาลาซอนฟามีเลโดทีลา เสียง5เสียง1 2 3 4 5 4 3 2 1ก็จะได้เสียงลาทีโดเลมีมีเลโดทีลา นะครับ ถ้าอยู่ไปในแถวมี มีฟาซอนลาทีโดเลมีมีเลโดทีลาซอนฟามีเนี่ยนะครับจะได้2คีย์นะครับอยู่ในคีย์ E กับคีย์ E flat นะครับซึ่ง จะได้เสียงที่เวลาขานออกมาแล้วก็คือ1 ถึง 5 ถึง 1 ก็คือมีฟาซอนลาทีทีลาซอนฟามี ถ้าเสียงนี้ไปอยู่ในแถวทีซึ่งมี ได้2คีย์คือคีย์ B กับคีย์ B flat นะครับ เวลาขานก็ทีโดเรมีฟาซอนลาทีทีลาซอนฟามีเรโดทีนะครับ1 ถึง 5เดดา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 ก็จะได้ชื่อของเสียงนะครับทีโดเรมีฟาฟามีเรโดที นะครับ ถ้าไปอยู่ในแถวฟาแถวฟาก็ฟาซอนลาทีโดเรมีฟาฟามีเรโดทีลาซอนฟา ซึ่งแถวนี้กระจายออกไปได้2คีย์คือคีย์ F sharp กับคีย์ F นะครับ เสียง1 ถึง 5ที่ว่านี้5 ถึง 1 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1ก็จะได้แก่ชื่อเวลาขานนะครับเวลาขานฟาซอนลาทีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟานะครับ ครับ ไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ใดๆนะครับยกเว้นก็อยู่ในคีย์ใดๆก็ตามจะเป็นคีย์ทั้ง sharp คีย์ทั้งแฟลต เวลาขานผันเสียงยังไงก็ออกได้แต่ชื่อของเสียง นะครับเหมือนขานในแถว นะครับตำแหน่ง sharp ตำแหน่งแฟลตใดๆก็ออกไม่ได้อย่างนี้ไปนะครับนะครับก็เทปม้วนนี้กลับไปกลับมาเยอะๆนะครับหรือ ถ้าจะเรียนให้ กระจ่างก็ไปเรียนคอร์สสอนออนไลน์จินตคีตาภาษาดนตรีสากลนะครับคอร์สนี้ค่าเล่าเรียน 1,600 บาทแต่ ท่าน ไม่ต้องจ่ายถึง 1,600 บาทท่านจ่ายแค่800 บาท ด้วยการไปซื้อหนังสือเล่มนี้จินตคีตาภาษาดนตรีสากลซื้อบท mobile e-book ซื้อจาก mobile e-book แล้ว ในราคา800 บาท ได้หนังสือแถมมาเล่มหนึ่งด้วยอีกเล่มหนึ่งคือวรรณยุกต์ดนตรีแล้วก็ได้สิทธิเข้ามาเรียนที่คอร์ส จินตคีตา : ภาษาดนตรีสากลนี้ นะครับ แล้วก็เรียนเรื่องราวละเอียดเลยซึ่งในหนังสือเองก็มีคลิปเยอะแยะนะครับแต่คลิปทั้งหมดมันวางอยู่ในคอร์สนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นลิงก์ที่ต้องวางที่หนังสือ อยู่ในคอร์ส จินตคีตา : ภาษาดนตรีสากลแล้วก็มีลิงก์มีคลิปที่อยู่ในคอร์สอีกมากมายมหาศาลที่ขยายกระจายตัวเยอะแยะเพราะฉะนั้น ถ้าจะเรียนรู้กันอย่างลึกซึ้งเอาตั้งแต่เริ่มฟังเสียงหัดฟังเสียงหัดขานผันเสียงแล้วก็ มากระจายเสียงพลิกผันอยู่ในแถวต่างๆไปอยู่ในคีย์ต่างๆเอามาเขียนเป็น โน้ตนะครับเสียงวรรณยุกต์ดนตรีต่างๆเวลาเขียนบันทึกแล้วมันก็เป็นโน้ตตัวเลขเลขลำดับที่ของเสียงต่างๆ 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1เนี่ยนะครับหรือจะเขียนเป็นชื่อตัวโน้ตต่างๆใดๆก็อย่างเนี้ยนะครับเช่นถ้าอยู่ ในแถว ฟาก็ฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอลฟาอย่างเงี้ยนะครับอยู่แถวอื่นๆใดๆก็ที่ว่าโน้น ก็ว่ากันไป นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย800 บาท ซื้อหนังสือ จินตคีตา : ภาษาดนตรีหนึ่งเล่ม800 บาทเป็นหนังสือบนอีบุ๊กซื้อจาก แอป Mobile eBook นะครับดาวน์โหลดแอปมา จาก Play Store แล้วก็เอามาแล้วก็สั่งซื้อหนังสือมา ได้หนังสือวรรณยุกต์ดนตรีราคา120 บาทแถมมันแล้วได้สิทธิที่จะเข้าเรียนคอร์สนี้ด้วยคอร์สนี้ 1,600 บาทนะครับแต่ไม่ต้องจ่ายแล้วเพราะว่าซื้อหนังสือ800 บาทแล้วไง นะครับก็ทั้งหมดทั้งปวง ก็ นี่คือภาษาดนตรีสากลวันละคำวันนี้เป็นวันที่สอง นะครับวันนี้เป็นวันที่สองก็ bye bye จบขออนุญาตจบ วันที่สองนี้ลงเพียงเท่านี้ครับครับก็สวัสดีครับ